สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องมอมอเวลลี่คลิปนี้เราก็มาอัปเดตตารางอันดับโลกของนักตบลูกยางสาวไทยของเรากันครับ หลังจากที่สามารถเอาชนะแคนาดามาได้ แน่นอนว่าสิ่งที่จะตามมาเลยก็คือ ต้องได้คะแนนบวกเพิ่มเป็นอย่างแน่นอน แล้วล่าสุดทาง เอฟ ไอ วี บี ก็ได้มีการประกาศคะแนนอย่างเป็นทางการของทีมชาติไทย โดยทีมชาติไทยของเราได้คะแนนเพิ่ม สิบ คะแนนครับทำให้ตอนนี้คะแนนทั้งหมดมี สองร้อยสิบเจ็ดจุดหก แต้ม อันดับโลกขยับขึ้นมา หนึ่ง อันดับจากเดิมอันดับที่ สิบห้า ของโลก และหลังจากคว้าชัยกลายมาเป็นอันดับที่ สิบสี่ ของโลกเรียบร้อยแล้วครับ ก็ต้องขอชื่นชมหัวจิตหัวใจของทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเราทุกคนครับ รวมทั้งโค้ชสตาฟโค้ชวางแผนการเล่นเกมวันนี้กันได้อย่างสุดปัง ผลลัพธ์ก็คือสาวไทยของเราขยับมาเป็นอันดับที่ สิบสี่ ของโลกแล้วนะครับ ทำต่อไปเรื่อยๆครับสาวๆ โชว์ฟอร์มปัง ฟอร์มเยี่ยม แล้วก็บวกคะแนนอันดับโลกไปเรื่อยๆ แล้วความฝันในการไปโอลิมปิกของเราจะเป็นจริงขึ้นเรื่อยๆครับ สู้ต่อไปครับสาวๆ แฟนๆชาวไทยอยู่เคียงข้างเสมอครับ